สวัสดีครับ ขอแนะนำวาล์วชนิดหนึ่งเรียกว่า diaphragm valve WEIR type WEIR type คือเป็นฝาย แปลไทยแปลว่าฝาย ฝายกั้นน้ำนะครับ ลักษณะมันเหมือนเป็นฝายกั้นน้ำ ข้อดีของระบบฝายกั้นน้ำก็คือ เวลามา lining พวก Teflon line แล้วเนี่ย พวก Teflon line มันจะทนครับ คือไดอะแฟมมันจะกดไม่ลึก คือตัว body จะยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วไดอะแฟมก็กดลงไปอีกหน่อยหนึ่งเจอกันคนละครึ่งทาง ส่วน diaphragm valve สมัยก่อนเรียก ebonite rubber line สมัยนั้นยังไม่มีเทฟลอนนะครับ ใช้ยางยางผสมกับกำมะถันแข็งๆนะครับ ลักษณะของ weir type ก็เป็นอย่างที่เห็นในรูปนะครับ ฝายกั้นน้ำก่อนทำก็จะมี pattern ทำทำเป็นโมก่อน เป็น pattern ขึ้นมา พอมี pattern แล้วเราถึงจะนำไปหล่อโลหะได้ หล่อเป็นโลหะเสร็จแล้วทำไง เราก็เข้ามาเครื่องอะทำการ machine นะครับ แต่สังเกตนะครับ weir type เนี่ยแบ่งกันคนละครึ่ง เราก็ต้องมีโมทำไอ้นั่นด้วยทำ rubber diaphragm ด้วย rubber diaphragm จะมีสองชนิดนะครับ ข้างในจะเป็นยาง เสร็จแล้วข้างนอกจะเคลือบด้วยเทฟลอน พี เอฟ เอ อีกชั้นหนึ่ง เหตุผลก็คือว่าเทฟลอนมันแข็งมากนะครับ จะต้องมียาง back อยู่ข้างหลัง ใช้เครื่องกดเป็นไฮดรอลิกนะครับ พอเราได้เทฟลอนเป็นแผ่นติดกับเนื้อยางได้แล้วเป็นสองชั้นแล้ว ตัวเทฟลอนเนี่ยมันจะทนเคมีได้หลายชนิด แต่ว่าข้อเสียคือมันจะแข็ง เพราะนั้นสารไหลที่แข็งนะใน diaphragm valve ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นโมฉีด injection นะครับ พี เอฟ เอ ใช้ฉีด แต่ส่วน พี ที เอฟ อี จะเป็นผงใช้อัด เขาเรียก sintering พอฉีด พี เอฟ เอ มาแล้วเนี่ย lining ก็จะประกอบเป็นวาล์ว วาล์วเนี่ยจะใช้ housing เป็นสแตนเลสก็ได้ housing สแตนเลสจะส่วนมากอยู่ในวงการงานอาหารนะครับ อาหารและยาจะใช้ housing สแตนเลส แต่ถ้างานเคมีทั่วไปที่ไม่เกี่ยวอาหารและยาจะใช้ housing เป็นเหล็ก เป็น carbon steel WCB หรือ housing เป็น P ยู พี วี ซี ก็ได้ครับ งานเคมีบางอย่างที่แรงดันไม่สูงนะครับ ความร้อนไม่สูง ความร้อนอย่าให้เกิน หกสิบ องศาใช้ ยู พี วี ซี ได้ แต่ถ้าเกิดความร้อนสูงขึ้นมาเมื่อไหร่ เราจะใช้ตัวนี้ครับ เรียก พี วี ดี เอฟ พี วี ดี เอฟ นี่เหมือนเทฟลอนทุกอย่าง แต่ใช้ฉีดขึ้นมาเหตุผลคือ พี วี ดี เอฟ เนื้อมันแข็งมากฮะ มันขึ้นมาเป็นตัวถังของ body ได้เลย ส่วน พี เอฟ เอ ของเทฟลอนอ่ะมันเนื้อมันนิ่ม มันเลยใช้สำหรับพวก lining เท่านั้นเอง พี วี ดี เอฟ น่าจะเป็นของ Elf Autochem สายสวิสสายฝรั่งเศส เป็นคนคิดขึ้นมา ส่วน Material ถ้าใช้ body สามหนึ่งหก สามศูนย์สี่ พวกนี้ สามหนึ่งหก แอล จะอยู่วงการอาหารและยา ตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง lining ครับ ใช้วัสดุของมันเลย body เป็น สามหนึ่งหก แอล สามศูนย์ สามหนึ่งหก สามศูนย์สี่ อย่างเงี้ย นะครับ แล้วใช้แผ่นไดอะแฟรมมา จะอยู่วงการยาแล้วก็วงการอาหาร connection มันจะเป็นพวก ferrule นะครับ ferrule เป็น clamp end อ่ะ สามารถถอดถอดแกะออกออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่ายมาก ส่วนงานอาหารเนี่ย ส่วนมากจะ polish ให้ body มันมัน แล้วก็เอามาใส่ positioner ก็ได้นะฮะ เพื่อ control สารไหล ต้องการสารไหลมากน้อย ใส่ electro positioner ควบคุม electro positioner ก็มีของ เอส เอ็ม ซี ของ วาย ที ซี ของ Siemens ของ เอ บี บี ของ Fox Bolo แล้วแต่ลูกค้าจะแจ้งมานะครับ ว่าจะใช้ของใคร control ตัวนี้ถ้าเราเอาไอ้ positioner ออก มันจะเป็น control on off เฉยๆ ใช้เปิดกับใช้ปิดเท่านั้นเอง ง่ายๆฮะ แค่ไม่มี positioner มันก็เป็น on off แล้ว ใช้ diaphragm actuator ส่วนมากถ้าไม่บอกมามันจะเป็น normally closed นะครับ จะมีสปริงอยู่ข้างบน แล้วก็กดแผ่น diaphragm มา เพื่อปิด สนใจติดต่อ BV Valve ประเทศไทย ตามเบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ให้มาด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ